ไปหนัดหนึ่ง
ที่มันมึงสัวครับงามเลย
ให้กูแบกเลาะซะก่อนบ่แบกสามหอบซะก่อนไปได้
เอ้ยเอามา เฮ็ดพลัง จันเลยตำรวจเหยียบร้อยห้าสิบ
เหยียบร้อยเลยนะ สองร้อยไปเลย
เดี๋ยวไป ไปสะพานก่อนอยู่ฮะ โอ้โหเลอะแล้วเลอะแล้วเลอะแล้ว
<laughs> ลงหนทางลงบ่ บ่จักกันบ่เข้าไว้ครับ
น้ำเดือดม่วนขนาดนี้
อืม
ไปป้า
ไปไป อ้าวกราบทักทายสบายดีพี่น้องบัด มาส่งเครื่องพี่น้องอยู่วัดนาหัวคลำ พี่น้อง กำลัง หอระฆังนะพี่น้องเนาะนี่ มื้อนี้ก็มาส่งให้ญาพ่อเพิ่น หรือว่าเพิ่นก็ได้สร้างมาแก้ลาย มากับทีมงานที่เฮาเนาะมาส่งบล็อกแล้วก็ สายมาส่งไปเลย ลวดโครงหนึ่งเด้อ อ่าพี่น้อง ลวดโครงหนึ่งกับเหล็กสิบเซนนะพี่น้อง ส่งให้ทีมงานเราเข้าไปส่ง บ่ได้เอารถเข้าไปดอกมัน กระเทินเนาะ กำลังสิออกไปนะดูเลยก็เพิ่นสั่งแล้วก็เลยไปไปเลย อืมนี่หลักโซลาร์เซลล์เจ๊อำมาลาเพิ่นมาตั้งเลยเนี่ยนะ อืมกาซีเพิ่นก็สิได้จัดงานบุญอีกขึ้นเทื่อหนึงเนาะพี่น้อง ก็ในนั้นก็กองแรกก็ได้มาเป็นประธานพระป่าน้ำเพิ่นนะพี่น้อง ยอดเงิน หนึ่งพัน บาท อ่ะกินในท่านนำเลยพี่น้องบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมต่อกันแล้ว อ่ะสิได้ออกเดินทางต่อ ฮอดบนลงแล้วพี่น้อง เอาเอาแล้วมาไว้ข้างๆพี่ก็ได้นะเรื่องเล็กมันสิคดได้มาไว้พี่
บงบง
มองลงท้ายนะบองเนาะ
บงบงบงห่วย
โอ้ถ้าปงมาโหดไล่ ปูนฮับเพิ่นไว้ให้เขาเจ้าเด้อ อ่า ฮอดบ่ลงเลยพี่น้อง
แบกเล่นออกตรงหน้าเว้ยอย่ามาโกง
ยำแรงๆมันนี่ อยู่บ้านนาดูเด้อพี่น้องเอ้ย แบกเลาะอีกแล้วเขาบอกท่านได้ หาบอลลงฉันแบกไปก่อนแล้วทางนั้น
อย่าพาเอา โอ้ยมันแบกอ้อมเฮือนซะก่อนขนาดนี้
ซื้อเพื่อดอกแกว่ามาลี
มาเร็ว
โอ้ เสียงอยากตายแล้วก็เอามาเร็วๆ โอ้ยลำดวนเลยตายแล้วบัด เฮ็ดทึมโอ้เกือบทับคอกดงเกือบมึงเอาคอออกบ่ทันมึงเช็ดเมื่อกี้นี่
นี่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 
มาแล้ว
เอามา เอาไปก่อน
มาเลยแม่อยู่
เฮ็ดทึม
แล้วนิ่มเกินเลยดง นิ่มเกิน
ลงแบบนิ่ม
ลงแบบนิ่มๆเลยลำดวนโอ้โหดหลาย
นี่วันนี้วันนี้ไม่ตึมแล้ว
ลงปูนพี่น้องมีไอ้มีปูนแล้วก็ มีเหล็กเนาะส่งมานี่มาพร้อมกันเลยกับหินทรายนำ
มึงก็มาบอกกูเนาะกระดูกมันยาวฮะมึงเดี๋ยวมันก็เตะ
ก็ขอบใจทางอัน หมู่เพื่อนทางอันกรุงเทพเนาะพี่น้องอยู่ทางไทยเนาะ ที่โทรสั่งมาทางเฟซนะพี่น้อง
พ่ออย่าฮักเด้อดงมีบอกกันเด้อ
ก็มีบล็อกอยู่หกร้อยแล้วปูนสิบสอบหินทรายแล้วก็เหล็กนำเนาะ
ฮักเริ่มกัน
โอ้เบิดแหง อ๋อไปตำไม้ จังเลยผู้บ่าวเฮาตายโลดบานนี่ห้าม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 
เดียว
ขนาดบ่ทันเห็นผู้สาวนี่ยังเซแล้ว
เวลาเดียวออกดิ
ออกในเสียมนะ
เห็นบัดเห็นผู้สาวน่ะจนลืมมันลืมฮอดเกิบบ่ซะก่อน
ไม่แต่ว่าขนาดเสียมมันไปต่ำตั้งนี่เลย้
โอ คักเลยทีมงานข่อยพี่น้องเอ้ย
โตมันจะเห็นไม้บักใหญ่ๆนี่มึงยังบ่เห็น
ตำไม้ ไม้บักง่ายหนึ่งต่ำ
ต้องใช้รับตาอย่างนะ
<laughs> แม่นอยากนอนแล้วบ่จักเล่นน้ำลาย
เมื่อละ
อืม
สองสอง มันโหดเถอะ
ยังสองสอบเออสิบสอบเนาะ
มันดึงไม่ได้
อืมเอาค่อยดึงแล้วก็ปลดปลดผ้าไทยออกเลยติมันบ่เจือนบ่ เดี๋ยวได้ถ่าถ่าลงมาก่อน
ดึงไว้
ถ่าลงมาก่อน
นี่นะ เอา ดูด่วน
กระเป๋าเงินลำดวนบ่น่ะโอ้ย มักทุนเฮาแม่นละเอามือบ่ทุน
ง่าย
นี่มาทิ้งกับมักทุนนะพี่
ลาดเหรียญ
มักทุนเฮาแม่นลักเอามือเฮือนบ่
ลาดเหรียญ
บ้าเดี๋ยวเมื่อยังก็ปลาบ่อนเผานกพุ่นเลยมักทุนเอามือไว้อยู่เฮือน
มักทุนเอากระทือ
เฮาได้ซะ ค่อยๆได้ทับตีนแตก ตกลงมาทับหัวตีนแตกเลยพี่น้องเอ้ย
ลงนัดมึงบ่ นี่ลงได้ลงแล้วป่ะ
เออลงมาไว้นอกลุ่มสิ
ยืมกูบ่
ตั้งไว้ในตีนนั่นแหละครับ หกร้อยได้มันกว้างเติบได้ แคมซ้ายแหละเออใส่ แคมซ้ายแคมซ้ายแคมซ้าย
พูดพูด มันเป็น
โอ้โซลายเลย
กูว่าแล้วมันคือมันคือแสบๆเป็นบาทนี่เอง
ฮอนแดด มันแล้วไปเล่นน้ำตัวเราไปโตนน้ำ
เวลานั่นเสีย เอาไปได้เลย
ไก่ลาย
ใช่แล้ว บ่ใช่ใช่ ใช่คืออันนี้เขาเกี่ยวจะตายแล้ว
โอ้โห
ใช่เลยจังหวะเฮ็ดเป็นครัว
<laughs> มันไก่วนบ่
เออโอ้น้ำแกงน้ำคา
ยาวเลยพี่น้องยาวแล้วไก่แล้ว ว่าของแกเสือใช่เลย
เราไปหากินเราอยู่คนเดียวเราเฮ้ย อยู่คนเดียวแล้วหากินแล้วก็ของเรา ร้านเราเลย เอออยู่กับหลานเรานะ
ลำดวนแก้เสือใส่ หหาวอะ อดอดมาหลายมื้อเลยเนาะ บ่มีงานมาหลายมื้อเลยลังหาว ฮะไก่ชอนอะไรเนาะขอบอกขอบใจเด้อหมู่คู่ทางเทพเอ่อทางโคราช
เออเขามารับงาน
หาพี่น้องทางโคราชเนาะพี่น้องอาสร้างเข้ามาเลยเนาะยินดีต้อนรับบริการแต่เฮา ฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วลงเรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นเหล็ก พี่น้องทางโคราช
ย่าง
นะขอขอบอกขอบใจเนาะ ที่สนับสนุนกับทีมงานแต่เฮา
ไม่ได้ที่
แก้แก้เสื้อใส่เลย
ไหน บอกเขาได้มาไปแล้ว
ผู้บ่าวเฮิมเฮาแก้เสื้อใส่
ที่ร้านมันก็เป็นไรครับ
อืม
คนเฮาคนไป ไป แต่ว่าเขาเข้าพันเขาพันว่างาน ที่ร้านเงินชั่วมันจะพอไป
อืม
อยู่ของเขาอยู่บ้านเฮาเนาะ
สี่ล้านกีบสี่ล้านกีบบ่
เรา เออเขาว่าอยู่ทางบ่เงินบ่คำมารับเอา
เออ งานงานหยังอะนะ
จักคันว่าไอ้เขากำลัง สร้างเนาะทางบ่
เออ
ที่ไรนี่ไรย่างอะไร บ่อยากเงินนั่นบ่อยากซัวนั่น
<laughs>
คนจะบ่อยากมีเนาะ
ส่วนหลายแหละมันได้หนาจากเอาไปกินเบิด
แนวนั้นแหละมันช้ามันจะกันแนวนั้นแนวนี้พอมันเว้าอยู่หั่นแล้ว
อืม เงินน่ะเขาให้แท้จริงพวกบริษัทอันทางลาวใหญ่ๆเชิญส่วนหลายแต่ว่านายหนานั้น เอาไปกินแล้วเพราะว่าต่างประเทศมันเว้าลาวบ่เป็นแล้วมันสิให้นายหนาเอาไปให้โลดเคลียร์ๆมาแล้วมันหักหลังกันแบบนั้นโลด
เออ ยังใส่หัวยิ้ม
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เยี่ยมกับเวลาเนี่ยล่ะ
อืม
อันได้เงินได้ซับใจยังมาแล้วไปหให้ลูกน้องแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าเขาหายบ่พอเนี่ยนั่นนี่
โอเค
เราเฮ็ดอยู่ทั่วทาง
เรียบร้อยแล้ว
เขาตะปุ่นนี่ก็แนวนั้นแนวนี้ไปมาแล้วงานก็ยังถ่าเงินอยู่กับว่าไหวบ่แม่นแนวเด้คันแนวนี้แหละว่าเล็กน้อยจะคนได้นี่ว่า โอ้ไปได้งาน ได้เงินนี่แหล้วจะมาเฮ็ด
อ่าเรียบร้อยเลยพี่น้อง
แต่บ่ปีก็สิว่า
เกลี้ยงตับเลยนะพี่น้อง
โอ้ยงานแรกก็ได้เงินแล้วเท่าไหร่ก็จักเลย เมื่อได้ลูกเมียก็อยากดีใจ
ร้อยแล้ว
บ่มาเลยเป็น
เกลี้ยงตับ
คนเลยบ่ลาวก็ลาว
หกร้อยก้อน ชัวร์ๆเลย
ไปกัน
อ่ะพี่น้องคลิปนี้สิได้จบเพียงนี้เด้อพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้องอ่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง